ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามข้อตกลง ครั้งที่ 1 ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 รายงานการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามข้อตกลง ครั้งที่ 1 ในระยะเวลา 1 ปี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไผ่ ข้อมูลทั่วไป นายสมบัติบุญกอง เกิดวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2515 อายุ 52 ปี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาอันดับคศ3 โรงเรียนบ้านไผ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 เริ่มปฏิบัติหน้าที่วันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2538 ถึงปัจจุบัน อายุราชการ 28 ปี 6 เดือน ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2526 โรงเรียนบ้านก่อแสนสำราญสามัคคี พุทธศักราช 2532 โรงเรียนเขื่องในพิทยาคาร พุทธศักราช 2538 คณะครุศาสตร์บัณฑิต อุตสาหกรรมศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และพุทธศักราช 2556 คณะศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชธานี ประวัติการปฏิบัติราชการ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2538 อาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านทรายไหลแล้ง จังหวัดมุกดาหาร และเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งผู้อำนวยการสถานศึกษา อันดับคศ3 โรงเรียนบ้านไผ่ จังหวัดอุบลราชธานี ข้อมูลโรงเรียน โรงเรียนบ้านไผ่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลกลางใหญ่ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 มีเนื้อที่ทั้งหมด 19 ไร่ ปีการศึกษา พุทธศักราช 2567 โรงเรียนบ้านไผ่ มีครูและบุคลากร รวมทั้งหมด 8 คน มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 3 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมทั้งหมด 57 คน รายงานการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามข้อตกลง องค์ประกอบและตัวชี้วัด ในระยะเวลา 1 ปี องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดการเรียนรู้ 100% โดยใช้ตัวชี้วัดระหว่างทางและปลายทาง จากหลักสูตรโรงเรียนบ้านไผ่ ปรับปรุงปีการศึกษา 2566 ปฏิบัติการสอนและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษา 100% ได้แก่ ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น รวม 11 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำและพัฒนาสื่อการจัดการเรียนรู้ ทั้งสื่อทำมือและสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา รวมถึงวิจัยในชั้นเรียน 70% เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนทุกระดับชั้น และประเมินผลจากการนิเทศ 80% เพื่อแก้ปัญหาในด้านต่างๆ ได้ถูกต้อง และมีการส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพของครู โรงเรียนบ้านไผ่ พัฒนาและเสริมสร้างทักษะให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา 80% ใช้ปัจจัยการบริหาร 4 ด้าน ได้แก่ Man Money Material Management ผ่านกระบวนการทำงานด้วยวงจรคุณภาพ PDCA เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้สูงขึ้น ผลคะแนน NT ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รวมค่าเฉลี่ยทั้งสองรายวิชา ปีการศึกษา 2566 สูงขึ้นจากปีการศึกษา 2565 ร้อยละ 35.48 ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รวมค่าเฉลี่ยทั้งสองด้าน ปีการศึกษา 2566 สูงขึ้นจากปีการศึกษา 2565 ร้อยละ 30.39 ผลคะแนนโอเน็ตของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมค่าเฉลี่ยทั้ง 4 รายวิชา ปีการศึกษา 2566 สูงขึ้นจากปีการศึกษา 2565 ร้อยละ 3.67 โรงเรียนบ้านไผ่ มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา 80% เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านไผ่ บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาภายใต้กฎระเบียบ มีวินัยในการปฏิบัติตน และทำงานร่วมกัน 100% เพื่อให้การดำเนินงานต่างๆ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยแบ่งงานบริหารออกเป็น 4 กลุ่มงาน การบริหารงานบุคคล ส่งเสริม สนับสนุน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ร้อยละ 90 ขึ้นไป การบริหารงานงบประมาณ ร้อยละ 100 ตามแผนการปฏิบัติงาน และแนวทางการดำเนินงานตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน การบริหารงานทั่วไป พัฒนาอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน พัฒนาห้องเรียนคุณภาพ และนำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ ร้อยละ 80 ขึ้นไป เพื่อเพิ่มประสบการณ์และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โรงเรียนบ้านไผ่ จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ร้อยละ 90 ได้แก่ โครงการจัดเข้าค่ายพัฒนาเด็กและเยาวชน กิจกรรมประกอบอาหารในกลุ่มสาระการงานอาชีพ และกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ ดำเนินการพัฒนาระบบบริหารจัดการนักเรียน และส่งเสริมพัฒนานักเรียนในทุกๆด้าน ร้อยละ 85 โดยนำระบบ Safety Daycare มาใช้ในการบริหารจัดการให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษา ส่งเสริมมิติการพัฒนาสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ร้อยละ 100 องค์ประกอบที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารคุณภาพการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ร้อยละ 85 ร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานอื่นอย่างสร้างสรรค์ สร้างโอกาสในการพัฒนาได้ทุกสถานการณ์ เสริมสร้างประสิทธิภาพและประสิทธิผลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ร้อยละ 90 และพัฒนานักเรียนตามแนวคิดการเรียนรู้แบบบูรณาการสู่พหุปัญญา ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา สร้างและนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา ร้อยละ 80 โดยทางโรงเรียนได้สร้างนวัตกรรมบ้านไผ่โมเดลขึ้น เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายเร่งด่วน Quick Win ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยนวัตกรรมบ้านไผ่โมเดล เพื่อผลลัพธ์โรงเรียนบ้านไผ่ คุณภาพดีมีความสุข บริหารจัดการกระบวนการทำงาน ร้อยละ 100 โดยมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทำงานเป็นทีม เพื่อพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านไผ่ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการเรียนรู้ระดับปฐมวัย และประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีนักเรียน 57 คน มีครูและบุคลากรรวม 7 คน ดำเนินงานโดยใช้วงจรเดมมิ่ง ด้วยความเชื่อที่ว่าคุณภาพสามารถปรับปรุงพัฒนาได้ องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนร้อยละร้อย ดังนี้ มีการประชุมวางแผนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน จัดทำแผนโครงการ ดำเนินการตามแผนโครงการ ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน จัดทำรายงานผลการดำเนินงาน และมีรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้อง มีการปฏิบัติหน้าที่ประสานความร่วมมือจากหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานภายนอกร้อยละร้อย จัดกิจกรรมระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา คืนสู่เหย้าศิษย์เก่าบ้านไผ่ เพื่อปรับปรุงโรงจอดรถครูและนักเรียน ปรับปรุงศาลาอเนกประสงค์ เพื่อสมทบจ้างบุคลากรทางการศึกษา และเครื่องกรองน้ำดื่มให้กับนักเรียน องค์ประกอบที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้นร้อยละ 80 ขึ้นไป ผ่านการอบรมการจัดหลักสูตรสถานศึกษา สู่การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ผ่านการพัฒนาด้วยระบบ e-learning หัวข้อ PA เสริมพลังการบริหาร สร้างครูสอนดี ผู้เรียนมีความสุข กรรมการการตัดสินการแข่งขัน กิจกรรมการแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 กรรมการการตัดสินการแข่งขัน กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา สู่โรงเรียนคุณภาพ วิทยฐานะเชี่ยวชาญตามวPA ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นวิทยากร การเดินทางไกลและเข้าค่ายลูกเสือสำรอง ลูกเสือเนตรนารี ประจำปีการศึกษา 2566 ร่วมพิธีเปิดและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 รวมภาพกิจกรรม ร่วมแข่งขันกีฬากลุ่มเครือข่าย สถานศึกษาที่ 12 เขื่องใน 5 กอกโนนรังกลางใหญ่เกม ทดสอบสมรรถภาพนักเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 เพื่อทดสอบความแข็งแรงและอดทนของกล้ามเนื้อนักเรียน กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม วัดสระกำแพงใหญ่ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ และอควาเรียมศรีสะเกษ นักเรียนโรงเรียนบ้านไผ่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติ 22 วันแห่งการตื่นรู้ จัดกิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน วันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย เพื่อให้นักเรียนเติบโตเป็นพลเมืองดีของสังคมและประเทศชาติ การประกอบอาหารในรายวิชาการงานอาชีพ เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง และนำไปใช้ปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันได้ การจัดกิจกรรมวันเด็กวันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2567 เพื่อพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ทำให้นักเรียนรู้สึกมีคุณค่าต่อครอบครัว สังคม และประเทศชาติ กิจกรรมผ้าป่าการศึกษา วันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมโรงจอดรถครู นักเรียน ซ่อมแซมอาคารอเนกประสงค์ และติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มให้กับนักเรียน นิเทศชั้นเรียนทุกภาคเรียน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากร นักเรียน และเพื่อชี้แนวทางการปฏิบัติงานให้แก่บุคลากร โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไผ่ ได้เข้ามาตรวจสุขภาพฟันให้กับนักเรียน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ขอความร่วมมือกับทางชุมชน เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ได้รับบริจาคแผงโซลาร์เซลล์จากหลวงตานิคม ศิระเตโช ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และได้รับบริจาคข้าวสารจากธกส.สาขาบ้านกอก ในวันจัดงานปัจฉิม ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารอเนกประสงค์ โรงจอดรถครู นักเรียน และติดตั้งเครื่องกรองน้ำสำหรับนักเรียน ได้รับงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำตามโครงการสุขาดีมีความสุข จากการทำงานที่กล่าวมาข้างต้น ข้าพเจ้ามีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ